สวัสดีทุกท่านด้วยละกันนะฮะมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะ money PS ละกันนะครับในวันนี้เรามาในของเว็บไซต์ Claim Satoshi ก็คือจะเป็นในของเว็บไซต์หาเหรียญ Bitcoin หรือว่าหาเหรียญคริปโตต่างๆนะมันสามารถถอนได้เป็นหลายๆเหรียญเลยนะครับแล้วแต่ว่าทุกคนจะถอนนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูในของการทำงานไปคร่าวๆแล้วผมจะมาทำการถอนให้ทุกคนดูนะว่ามันยังจ่ายอยู่หรือเปล่า แต่ว่ากระเป๋าที่ผมจะใช้ในการรับเหรียญ Bitcoin หรือว่าคริปโตต่างๆในของตัวเว็บไซต์ Claim Satoshi นี้ก็จะเป็นในของกระเป๋านี้นะครับ จะใช้ในกระเป๋า FaucetPay ตรงนี้นะครับ ก็คือกระเป๋านี้ใช้ในการรับ เนื่องจากว่าในของเว็บไซต์นั้นมาถอนเข้าเฉพาะใน กระเป๋านี้เท่านั้นมันไม่สามารถถอนเข้ากระเป๋าอื่นได้ นอกจากกระเป๋า FaucetPay ตรงนี้นะ ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าใคร ดูในของคลิปวิธีในการถอนที่ผมถอนนะ น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะฮะ เรามาขั้นตอนในการทำงานแบบคร่าวๆกันก่อน เดี๋ยว ในหน้าปัจจุบันนี้ผมมีโทเค็นอยู่ทั้งหมดประมาณ 13,375 โทเค็น ก็ถ้า เอาถอนเป็นจำนวนเงินเป็นคริปโต อันนี้ผมไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำการถอนกัน ส่วนในการทำงานหลักๆที่ผมมักจะทำนะ อันนี้คืออันที่ผมมักจะทำแต่ว่าเมนูในการหาเหรียญโทเค็นต่างๆ มันมีเยอะนะฮะ แต่ว่าผมมักจะทำก็คือในของเมนูนี้ นี่นะฮะ เมนูเยี่ยมชมเว็บไซต์ แล้วก็เมนูตรงนี้ ลิงก์สั้นแล้วก็เรียกร้องครับ ส่วนมากผมก็จะทำแค่3เมนูนี้แหละ 3เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ผมทำหลักที่สุดก็คือนี่เยี่ยมชมเว็บไซต์ แล้วก็เรียกร้องตรงนี้นะครับ ก็กดไปจากตรงนี้กันก่อน กดเข้าไป ก็มาทำง่ายนะ มันไม่ได้ยากนะ แค่เรามาเคลม1วันมาเคลมครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะ หรือใครจะเชิญเพื่อนก็สามารถแนะนำเพื่อนได้นะ มาทำด้วยกันเราก็จะได้รับในของค่าคอมมิชชั่นจากการเชิญเพื่อนด้วย พอมาแล้วก็ทำการกดแก้ captcha ได้เลย และให้เรามากดจากข้างล่างนี้ นี่ กดเข้าไปได้เลยนะฮะ พอเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้ว่า Good job เสร็จเป็นที่เรียบร้อย กดโอเคได้เลย เราก็จะได้รับโทเค็นอยู่ที่ประมาณ 45 โทเค็น พอเสร็จแล้วก็รออีก 2 นาทีนะฮะ นี่ อีก 2 นาทีเราค่อยมากดอีก 1 ครั้ง ซึ่งอันนี้ 1 วันเขาให้เรากด 100 ครั้งนะฮะ แต่ละครั้งที่เรากดเราต้องรออีก 2 นาทีหรือว่า 3 นาทีนี่แหละ แต่ว่า 1 วันเขาให้กด 100 ครั้ง ผมกดไปแล้ว 2 ครั้งเหลือ 98 ครั้ง ตามนี้ เดี๋ยวเรามาในของเมนูในการ ตรงนี้เข้าชมเว็บไซต์นะฮะ ก็คือตรงรูปตานี้นะ กดเข้าไป ส่วนตรงลิงก์สั้นนะผมไม่เคยเข้าหรอกเพราะว่าเข้าในมือถือมันค่อนข้างเสียเวลาแล้วก็โฆษณามันค่อนข้างเยอะค่อนข้างรำคาญ ส่วนมากเข้าชมในของเว็บไซต์นี่แหละมันค่อนข้างสะดวกแล้วก็ง่ายสุดแล้ว พอกดเข้ามาแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้คือเขามีให้เราเข้าชมในของเว็บไซต์ทั้งหมด7เว็บไซต์เนาะและข้างล่างนี้ก็จะเป็นในของโทเค็นที่เราจะได้รับก็คือ270โทเค็นในของ7เว็บไซต์ที่เราจะเข้าไป ก็อันนี้เราก็กดเข้าไปได้เลยนะฮะตรงนี้นะ กดเข้าไปได้เลยปุ๊บ ถ้าของใครที่เป็นภาษาอังกฤษ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันก่อนอันนี้คือรอประมาณ10วิก็ตอนนี้เหลือเวลา5วิ พอหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราแก้แคปชั่นได้เลยนะ นี่แล้วก็นี่ครับติ๊กถูกเข้าไปได้เลย แล้วก็มาจากข้างล่างนี้ กดเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อยครับแล้วก็กลับมาในของหน้าเว็บไซต์ ClaimSatoshi แล้วก็เว็บไซต์ที่เมื่อกี้ที่เราเข้าไปดูโฆษณาแล้วก็ ปิดทิ้งได้เลย ตรงนี้นะฮะ ส่วนของการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยสำหรับใครที่จะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้ มาจากเมนูข้างบนนี้กันเลยมาตรง3จุดตรงนี้เลย ให้เรากดเข้าไปแล้วก็จะมีในของแปลภาษาให้เรากดเข้าไปแปลได้เลยนะฮะ ช่วงแรกๆเราอาจจะงงหน่อยเราก็ต้องแปลเป็นภาษาไทยถ้าเข้าใจแล้วเป็นภาษาอังกฤษเราก็เข้าใจละเพราะว่าวิธีในการเล่นมันไม่ได้ยากเลยนะฮะ มันก็จะเป็นภาษาไทยตามนี้นะฮะก็ดูโฆษณาได้เลยนะซึ่งมันง่ายมากดูเหมือนเมื่อกี้เลยอันนี้มันง่ายสุดละส่วนที่มันยากก็จะเป็นในของการทำแบบสำรวจแล้วก็ลิงก์สั้นตรงนี้คือสองอันนี้มันค่อนข้าง โฆษณาค่อนข้างเยอะมันค่อนข้างเด้งมาเยอะแล้วก็ส่วนแบบสำรวจก็คือค่อนข้างยากนะ ถ้าจะทำก็ทำได้ ส่วนเมนูข้างล่างนี้เกมต่างๆนี้ก็ไม่แนะนำแล้วกันเพราะว่า เราไม่อยากเอา โทเค็นที่เราเล่นมาฟรีๆเอาไปแลกในของ Bitcoin มาเล่นเกมให้มันเสียเวลาเนาะเราไม่จำเป็นต้อง มาใช้อะไรนะฮะ ส่วนประวัติในการถอนของเราก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะ ประวัติการถอนนะฮะก็คืออยู่ที่ประวัติศาสตร์ตรงนี้ตรงนาฬิกาตรงนี้ กดเข้าไปได้เลยอันนี้ก็จะเป็นในของประวัติการถอนของทุกคนเลยสามารถเข้ามาดูได้ ซึ่งผมถอนมาเยอะมากพอเราเข้ามาแล้วนะให้เรากดเป็นตรงที่ withdraw ตรงนี้นะ withdraw นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บนี่ เราแป๊บหนึ่งนะฮะ เหมือนประวัติในการถอนของผมเมื่อก่อนมันหายนะ ถ้ามันหายก็แสดงว่ามันเก็บอยู่ได้ไม่นานนะประวัติในการถอนเนี่ยมันเก็บ อยู่ได้ไม่นานนะมันหายนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการถอนให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งว่ายังจ่ายอยู่ไหม ก็สำหรับตอนที่เราจะไปถอนก็เดี๋ยวเรามาในของการเชิญเพื่อนกันก่อนหลายๆคนก็จะอยากแนะนำเพื่อนมาทำด้วยกันด้วย นะ ก็สามารถแนะนำเพื่อนได้นะฮะก็คือจากตรงนี้นะ 20% นะครับนี่คือค่าคอมมิชชั่น คือรูปตรงนี้ที่ผมวงเอาไว้ให้นะครับ กดเข้าไป ก็รอนะสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนแล้วก็ได้รับในของค่าคอมมิชชั่น 20% นะฮะ พอทุกคนทำการกดเข้ามาแล้วนะฮะ กดเข้ามาแล้วก็ให้เราทำการคัดลอกลิงก์ได้เลยลิงก์ของเราก็จะอยู่ตรงนี้นี่สีชมพูนะฮะลิงก์ของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้ให้เรากดค้าง ปึ๊บแล้วก็เลื่อนคัดลอกไปได้เลย คัดลอกลิงก์ไปได้เลยซึ่งเราจะเชิญเพื่อนได้แค่100คนเท่านั้นนะฮะจะไม่มีคนที่101นะ สูงสุดได้แค่100คนเท่านั้นจะไม่มี101 102นะครับไม่มีคนที่101 102นะก็ตามนี้นะครับใครที่จะเชิญเพื่อนก็สามารถเชิญได้แต่ว่ามันจำกัดในการเชิญเพื่อนอยู่ที่100คนเท่านั้นนะเดี๋ยวเรามาทำการถอนกันเลยดีกว่าเนื่องจากว่าในของเว็บไซต์นี้มันหาเหรียญค่อนข้างง่ายนะฮะเดี๋ยวมาตรงการถอนนะถอนกดเข้าไปได้เลย ปึ๊บกดเข้ามาเดี๋ยวจะมาทำการถอนเป็นเหรียญ Bitcoin แล้วกัน แล้วก็กดจากตรงนี้นะกดเข้าไป แล้วก็กดไปที่ FaucetPay กระเป๋าเมื่อกี้แหละที่ผมบอกทุกคนว่ามันถอนได้แค่กระเป๋าเดียวเท่านั้น FaucetPay กดเข้าไปแล้วก็กดจากข้างล่างนี้ กดข้างล่างนี้อีกทีนึง ถ้าเราเล่นในคอมมันจะง่ายเดี๋ยวถ้าเป็นมือถือก็จะ หน้าจอมันจะเล็กก็จะยุ่งยากนิดหน่อยนะฮะ เหรียญที่เขารับในการถอนหรือว่ารองรับในการถอนก็จะเป็น Bitcoin Litecoin แล้วก็2เหรียญข้างล่างนี้นะผมจะถอนเป็นในของ Bitcoin นะก็กดเข้าไป Bitcoin ปุ๊บ แล้วก็โผล่มาตรงนี้ผมมีในของโทเค็นก็คือ 10,000 เนาะ 13,500 โทเค็นก็ถ้าถอนไปก็จะเสียในของค่าธรรมเนียมประมาณ3ไม่ใช่3ดิ ก็จะโดนในของค่าธรรมเนียมด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าผมถอนคือถ้าแลกไปในของเหรียญ Bitcoin ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 0.00348 ก็คือ 348 ซาโตชินั่นแหละที่ผมจะได้รับ ซึ่งการถอนขั้นต่ำของเขาก็คือเราต้องถอนขั้นต่ำประมาณ500โทเค็นนะอย่างน้อยต้องมี500นะครับก็คือตรงนี้ อย่างน้อยเราต้องมี500โทเค็น ถ้าไม่ถึงเราจะถอนไม่ได้ มันจะมีขั้นต่ำในการถอนกันอยู่ และส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นในของลิงก์กระเป๋า address ก็คือลิงก์กระเป๋าที่เราจะรับเข้าในของ Bitcoin นั่นแหละเดี๋ยวเราไปในของ FaucetPay กัน มาในของกระเป๋า FaucetPay ละที่เราจะใช้ในการรับเหรียญ Bitcoin ที่เราจะถอนมาเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูกันก่อนว่าในของเหรียญ Bitcoin ในณปัจจุบันนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่ก็คือ นี่ครับ 62,504 ซาโตชิ Bitcoin นะ504นะฮะเมื่อกี้ผมจะถอนประมาณ300ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ซึ่งมันหาง่ายนะฮะแต่ว่ามันถึงจะได้น้อยเดี๋ยวก็ได้จริงนะ เดี๋ยวเรามาในของเงินฝากสำหรับใครที่ถอนครั้งแรกก็ต้องมาตรงนี้นะเงินฝาก ก็เหมือนเดิมการแปลเป็นภาษาไทยก็เหมือนเดิมที่เมื่อกี้ที่ผมบอกเอาไว้ให้เลย พอกดเข้ามาแล้วลิงก์กระเป๋า Bitcoin ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ลิงก์กระเป๋า address นะครับ ก็คือนี่ Bitcoin หรือคือ BTC นะฮะให้เราทำการ คัดลอกตรงนี้ไปได้เลยนะสำหรับใครที่ถอนครั้งแรกนะครับ และยังไม่ได้เอาลิงก์ address ทิ้งนะ ก็กดคัดลอกไปได้เลย พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำการถอนกันได้เลยนะฮะ ก็มานี่โอเค มาในของเว็บไซต์ ClaimSatoshi กัน แล้วก็เราจะถอนเป็นจำนวนนี้ใช่ไหมนี่ แล้วก็ลิงก์กระเป๋าผมทิ้งเอาไว้ให้แล้ว ผมทิ้งแล้วของผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้ทิ้งก็ทิ้งเอาไว้เลย แล้วก็กดไปตรงที่ withdraw ทำการถอนให้เรากดเข้าไปได้เลย กดเข้าไป ปึ๊บรอสักครู่หนึ่งปึ๊บ good job คุณได้ทำการถอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โทเค็นทั้งหมดที่คุณถอนก็คือประมาณ 13,505 โทเค็น ก็กดโอเค เรียบร้อยฮะ ถอนสำเร็จละ เดี๋ยวเรามาดูในของประวัติการถอนกัน ประวัติการถอนก็เหมือนเดิมไปดูตรงที่นาฬิกาตรงช่องสุดท้าย หรือก็คือประวัติศาสตร์ กดเข้ามาแล้ว กดไปตรงที่ withdraw โอเค มันขึ้นมาไม่เป็นไร กดกลับได้ แล้วก็กดไปตรงที่ withdraw เห็นไหมประวัติในการถอนก็จะอยู่ข้างล่างนี้ เห็นปะ นี่นะ ประวัติในการถอนของผม อยู่ตรงนี้ นี่ ถ้าเราถอนแล้วมันจะขึ้นประวัติในการถอนมาตรงนี้ สามารถดูได้ เดี๋ยวเราไปในของตัวกระเป๋า FaucetPay กันว่าเข้าหรือยัง ในตอนนี้เราก็มาในของกระเป๋า FaucetPay ละ ก็เข้ามาในของหน้าหลัก แล้วก็ดูนะครับ เห็นไหม มันขึ้นมาแล้วนะฮะ เมื่อกี้มีอยู่ประมาณ 2,500 นะเห็นไหม62,500 แต่ว่าตอนนี้ 62,800 ซาโตชิ Bitcoin ได้รับมาแล้ว ส่วนประวัติข้างล่างก็สามารถมาดูได้นะ เห็นไหม ตรงนี้ปะ มันมาแล้วเห็นปะ นี่ได้รับไวมาก คือถอนปุ๊บเข้าปั๊บนะครับ ไม่ต้องรอนานมาก ถอนปุ๊บเข้าเลย จำนวน เหรียญก็คือนี่ 347 ซาโตชิ Bitcoin ส่วนในของเว็บไซต์ก็จะเป็น Claim Satoshi ก็ถูกต้องนะครับ และประวัติต่างๆก็อยู่ตรงนี้ สรุปแล้วนะว่าเราถอนปุ๊บได้ปัก แล้วก็ในณปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ยังจ่ายอยู่ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะ ในของเว็บไซต์ ClaimSatoshi นี้มันทำค่อนข้างง่ายนะครับ มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร ถึงแม้มันจะได้น้อยแต่มันก็ได้จริงนะฮะ และใครจะมาเล่นด้วยกันก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้ วิธีในการสมัครต่างๆ ผมได้ทำเอาไว้ให้แล้วใครไม่เข้าใจขั้นตอนในการสมัครก็สามารถไปดูได้นะครับ และในของการทำงาน แต่ละเมนูก็ไปดูได้นะ ในของคลิปวิธีในการสมัครนั่นแหละ ผมได้บอกรายละเอียดเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับ ในวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยละกัน บ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ